I'm lonely, lonely, lonely. I'm lonely, lonely in my life. I'm lonely, lonely, lonely.
Pardon, ouais.
เขาให้เหรอ เขาให้ของขวัญ คือไส้กรอกนะคะ เนี่ย หมูแฮม 1 กิโล 90เองอ่ะแอปเปิลเขียว แอปเปิลหลายพันเนาะ ไม่ได้เอาแอปเปิลแดง เอากรอบๆนะชนะ
Hein?
เอา โคเก้ ถ้าแอปเปิลเป็นทรายๆไม่อร่อยอ่ะ มีมะพร้าวมีขิงด้วย มะพร้าว นี่อาร์ติโชกนะคะวิตามินดีมากคืออร่อยนะข้างในอ่ะ อันนี้เห็ดนะจ๊ะ
C'est les mêmes.
เราขอเปลี่ยนของคือมีอีกอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ ทีละ2 ยูโรเองอ่ะฟัก รู้ที่ซื้อแล้ว เนี่ย ถ้าเราไม่ไปห้างเรามาตรงปาร์คนี้เลยดีกว่า นี่นะคะสลัด คนเยอะอ่ะคือเราซื้อ 1.59นะคะแต่ที่นี่90 เซนเองอ่ะ ฮะ มีถั่วงอกด้วยอ่ะafter I know แล้วเราค่อยมาซื้อ นะคะเดี๋ยวเราค่อยมานะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นพวกชีสนะคะ เหม็นว่า คือบางอันเหม็นมากอ่ะกินไม่ได้โอรีฟนะคะ ให้ดูราคา ดูดิ คนทำเก่งเนาะ อะ อะไรอ่ะ ชีสมีหลากหลายอ่ะ เนี่ยอันนี้เหมือนเต้าหู้เนาะ ดูจะกินอะไรล่ะ
Non,
อันนี้ชีสเนี่ยไปย่างที่เราไปย่างกินเนาะ ตอนนี้เรารู้ที่ยังไงชลี คือ เจ้าชีสไหนอ่ะ เฮ้ย ชีสเหรอ
Merci. Non, yaourt.
อ๋อ กินดูมีราสเบอร์รี่ด้วย มีมะม่วง มีสตรอเบอรี่คือมีพวกพาสต้าด้วยนะคะ มีไข่
Tapenade. Pork.
เหรอ อันนี้จะกินกับขนมปังบิลลี่บอกคือเราต้องลองทุกอย่างไงเวลาเรามาอยู่เนี่ย อันนี้ซื้อ3 อันมันจะแถมฟรีอันหนึ่ง ถ้าเราจะเอานี้นะเราก็เอาเลยแต่เราไม่เอาเราเลือกเอง นี่นะคะแล้วเราก็มาใส่ ก็90 เซนก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่เนี่ย2.80 ยูโร ขนมฟันมือเป็นผลไม้นะคะ เบอร์97อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมลูกอมนะคะ คือเพลงชอบอ่ะ ศิลปเพลงไอชอบอ่ะเนาะ เพลงที่ชอบอ่ะ เอาบ๊ายบายเรา ตีปิงปองด้วยนะ ก็ช้อปปิ้ง ร้านรีวาย นี่วิลลี่ก็ใส่รีวายนะเดี๋ยว ร้านรีวายนะ501นะจ๊ะ มีช่างภาพด้วย เขาถ่ายคน ฮะ
ขอบอก
บอกว่า ก็จะเป็นร้านแบบเครื่องสำอางหอมๆลิปสติกสบู่อะไรอย่างเงี้ย คือมันใหญ่จริงๆนะเนาะยังเดินไม่ หมด
Comme Val d'Europe.
เออเหมือนวันเดอร์ล็อปที่ขายกระเป๋ายี่ห้อ เนี่ยถ้าหน้าร้อนคนเยอะแน่เลยนี่ขนาดนี้คนยังเยอะเลยอะ แบตจะหมดแล้ว ตอนอาบแดดไหมบิลลี่ จะเล่นหมากรุกไหม โหมันใหญ่เกินไปไหมเนี่ย เด็กมันนึกว่าหนักมายกดู คือตรงนี้นะ เปิดเป็นแบบ ที่เต้นก็ได้เนาะถ้าใครอยากเต้น ดิสโกเทคอะเนาะ ดิสโกเทคกลางแจ้งเงี้ยไม่ต้องไปตามร้านอาหารอะ ไป กลับบ้าน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ คือวันนี้มันหนาวอ่ะ ปังร้านของกินนะคะก็จะเป็น ร้านผักกับร้านผลไม้เนี่ยทางเข้า ทางเราเฮ้ยยูจะไปดูมะม่วงเหรอ ไปอองเค คือเนี่ยเขาจะเป็นถาดๆนะเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปเอา เราชอบอะไรก็หยิบใส่นะคะ เนี่ย
Non,
คือดีอ่ะ
on a de tout. On a de tout. On a 200 magasins en France.
เขาเปิดใหม่ไง
On a de tout. Après, si vous mangez de saison, vous aurez que du français. Après, si.
Pardon, ouais.
เขาให้เหรอ เขาให้ของขวัญ มันสดนะ ดูดิ สะอาดมากอะ ไปตรงนู้นไปก่อน ซื้อ3 อันแถม1อะไรอ่ะ อันนี้อกเป็ดนะคะ ไม่ได้จ่ายตังค์ ยังไม่เปิดอีกหลายร้านเนาะ เนี่ย ให้ดูเฉยๆนะคะไม่รู้จะพูดอะไร ดูดิเขาทำไม้อย่างเงี้ย ดีเนาะ เช่านะ คือดู ห้องน้ำ ร้านขายเสื้อผ้า อุ้ย อ๋อซื้อ2 ตัวแล้วก็ฟรี1 ตัวนะคะ คือดีมากอ่ะมีทุกอย่างเลยอ่ะมันเหมือนเป็น park อ่ะ park เสื้อบอลตาไก่ บิลลี่ซื้อเท่าไหร่ แพงนะเนาะ มาตรงรองเท้านะคะ แต่อย่างนี้จะใส่แล้วมันเจ็บขาเนาะ พวกไนกี้นะคะ นี่ Converse นะคะ อุ้ย นี่ คือชอบมาก Converse อะ เท่าไหร่69 ยูโรนะ Converse นี่จะเป็นพวกหมวกนะคะ เท่ๆ คือที่ออกกำลังกายนะคะ คือวิลลี่อ่ะ คือใหญ่มากอะ เนาะดูดิ เก็บขยะ คือขยะเต็มเขาก็รีบมาเปลี่ยนไม่ให้มีกลิ่นนะเมืองนอกดีเนาะฮะไม่ค่อยมีกลิ่นขยะกลิ่นอะไร เอ้าไอ้นึกว่าพีมาร์ค อันนี้ฮะร้านอาริแดน พวกร้านอาริแดนนะคะ นั่งกินนะคะถ้าหิว ไปเข้าไปดูแคนทีนกัน อ๋อไอ้รู้แล้วเหมือนชะอำที่ชะอำอ่ะ เป็นผึ้งใช่ไหม คือเก่งมากอ่ะคนทำอ่ะ ค่ะ นั่งพัก เฮ้ยเป็นตู้หนังสือดีอ่ะ บริจาคได้นะ เจล่าอันเล็กน่ารักมากอ่ะ จะถือนี่ นี่นะคะเสร็จแล้วจ้ะ คือมันดีมากอ่ะมันเป็นลานกว้างเนี่ย เป็นลานกว้างแล้วคนมาจอดรถเดินเล่นนะซื้อของอะไรเงี้ย ห้างที่เราออกมาตะกี้นี้ ได้ แอปเปิลแตงกวามะม่วงแอปเปิลนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ สับปะรด คือขายถูกมากอะ่ะ ถ้าเราไปซื้อของที่ห้างอื่นนะแล้วดูเขาปิดดิ คือแม็กใหญ่มากอะ่ะ อันนี้ร้านผลไม้หมด 27.41 นะคะ แล้วก็ได้หมอนนะคะ หมอน 1.9 ยูโร ถูก แล้วก็ได้พระนี่ คือดีมากอ่ะน่ารักไปได้เม็ดแตงด้วยนี่ ซื้อมารองนั่งนะคะ เดี๋ยวเรามากิน ชีสนี้ก่อน
C'est écrit dessus.
ฮะ
C'est écrit.
เล็บบายาเดอะมาเซน ไหนเดี๋ยวจะดมนะ ว่ามันเหม็นไหม คืออร่อยมันเหมือนชีสอันใหญ่เนี่ยเนาะ โยเกิร์ตรสมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดู อร่อยมาก